มาเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามต้องมีสยองกันบ้างอ่ะเอออาโกนี่มาแล้วนะหนีต้องหนีกันในควักแล้วอ่าผมจะออกแค่อาโกนี่ชิ้นเดียวเฮ้ย งัด ไม่ต้องขยับไปเลยโยยูได้แล้วผมได้คิวด้วยเอาว่ะจังหวะนี้ซิลเปิด ulti มาแล้วแล้วผมสไลด์ปาดปึ๊บเอาแทงมันเอาแทงมันมันจะแทงกี่โมง มันจะแทงถึงกี่โมง มาโดนลุมแกก็หมดสิทธิ์แทงแล้วจ้า ปั๊บติดเผาโอ้ my god ไถมาสวยสวยครับผม นี่แหละเทนเม็ดฟ้าที่แท้ทรู เฮ้ย งัดโยยูนะมับเข้าไปสวยไปแล้วจ้า เออรู้แล้วกำลังออกเลย เห็นไหมเออตายไปดิติดอาโกนี่ติดเผาไปจ้า เพื่อยี่สิบดาวเราจะไม่ออกอาโกนี่โอเคไหมนี่ผมมีรูปมายืนยันว่าใครเขาบูชาอาโกนี่กันไม่มีหรอกเอออาโกนี่มันก็แค่ไอเทมที่แบบ เอามาห้อยคอเออเป็นแบบแค่เหมือนกับว่าเป็นเครื่องรางของขลังต้องออกอาโกนี่ไม่งั้นไม่เก่ง เออ คนในทีมครับผมสามารถออกอาโกนี่ได้ไหมครับถ้ามีหนึ่งคนพูดว่าไม่ผมจะไม่นะตามสบาย <laughs> ถือว่าผมได้รับอนุญาต <laughs> คุณเอกผมไม่ได้โยนเกมนะผมไม่ได้โยนเกมก็คนดูยุยงผมก็เลยแบบสนองนิดแค่นั้นเองครับ
จิ้ม
นาคอสไสยเวทไสยเวทอะไร
เลยให้จวบจ้อยจนจบจริงๆ
นี่ผมตั้งใจเล่นนะครับผมตั้งใจเล่นเกมนี้มันเกมที่ยี่สิบของผมเลยนะหมายถึงยี่สิบดาวอ่ะใครมันจะไปโยน
แจวจุบ
เออบอกให้ออกอากนุงอาโกนี่มัน ไร้สาระครับ
ให้จวบ
ไอไอเทมเนี้ยมันก็แค่แบบ
แจ๊กเจ็บ
ผมแค่เซตไว้เฉยๆผมไม่ได้ออกจริงหรอก
จิ้มแจ๊ก
เขาเรียกว่าเซตขู่ศัตรูไงอืม
โจม
นะเป็นไง
ปุ๊บ
ไอเทมเวทมาเลย
กับรอยยิ้ม
<laughs> คุณเอก คุณเอกอยู่ไหมคุณเอกปิดหูปิดตานะครับปิดหูปิดตาอย่าลืมอาโกนี่นะ <laughs> ไม่รู้ขนาดทีมตรงข้ามยังยั่ว คุณเอกเห็นหรือยังคุณเอกเห็นหรือยังครับผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ใครบอกมูเหมียวโยนมั่วซั่วแล้วเหมือนหนังโจ๊กเกอร์อะทุกคนเคยดูป่ะผมไม่ได้อยากจะเกิดมาเป็นตัวร้ายแต่สังคมมันบีบให้ผมร้ายและผมก็จะร้ายให้มันถึงที่สุด <laughs> เอ้ยแต่ทีมเราเดือด ทีมเราเดือดอยู่ นะผมจะออกแค่อาโกนี่ชิ้นเดียวเฮ้ย งัด ไม่ต้องขยับไปเลยโยยูได้แล้วผมได้คิวด้วยเอาว่ะจังหวะนี้ซิลเปิด ulti มาแล้วแล้วผมสไลด์ปาดปึ๊บ เอาแทงมันเอาแทงมันมันจะแทงกี่โมง มันจะแทงถึงกี่โมง มาโดนลุมแกก็หมดสิทธิ์แทงแล้วจ้า สไลด์ออก นี่ไงพลังอาโกนี่นี่ขนาดยังไม่ขึ้นเต็มชิ้นนะ นี่ขนาดยังไม่ขึ้นเต็มชิ้นขึ้นมาแค่แบบครึ่งชิ้นเอง ดาบแซดไม่เอาใจเย็นๆเราจะบอกออกแค่อาโกนี่นาคอสไสยวงไสยเวทมั่วแหละไม่มีหรอก ใครไปออกผมไม่ได้ตั้งใจจะร้ายแต่สังคมมันบีบบังคับผมให้ร้ายครับ ไม่ไม่เราต้องเปลี่ยนคำพูดว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะออกอาโกนี่แต่ว่าสังคมมันบีบให้ผม <laughs> ออกอาโกนี่ครับ อ่ะอย่า ซิกแซก ฟันผมไม่โดนหรอก เพราะว่าฟันผมเหยิน <laughs> เดี๋ยวคนคนละฟันอันนี้ นาครอสผู้ใช้ไสยเวทยางยางยางอาโกี่ยังไม่ออกโหมาส่งใส่ไสยเวทอะไร มาเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามต้องมีสยองกันบ้างอ่ะเอออาโกี่มาแล้วนะหนีต้องหนีกันในควักแล้วจังหวะเนี้ย เป็นไง มันจะมีสักกี่คนที่ปากติดเผาดูปั๊บติดเผาโอ้ my god ไถมาสวยสวยครับผม <laughs> นี่แหละเทนเม็ดฟ้าที่แท้ทรูอะไรนะติดเผาดีครับแต่ไม่ดีคือคีผมอ้าวอ๋อคุณไวโอผมขอโทษอย่าลืมเป็นไง มันจะมีจะมีสักกี่เผา โอ้ my god อย่าลืมดาบแซดนะครับเดี๋ยวเอลซูนายก็ชงเกิน <laughs> มันอยากให้ผมออกมันจะได้ได้ชนะง่ายๆ แต่นายคิดผิดแหละนาครอสเนี่ยมันต้องการการตีไวครับผมเพราะว่านาครอสเนี่ยมันตีแล้วมันดูดเลือดด้วยใช่ไหมอืมไม่ไม่ผมเอา rune ดูดเลือดมาได้ไอ้ดาบแซดเนี่ยมันสามารถทำให้ผมตีไวขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ออกหรอกมันหลอกล่อเราครับใครจะเคิมตามไม่มี ไม่มีทางนั้นแหละเห็นว่าผมเป็นสตรีมเมอร์ก็อย่ามาบอกให้ผมออกนู่นออกนี่ได้ไหมไม่มีทาง ดาบทรงดาบแซดเมื่อกี้ผมจิ้มอะไรไปอะ แม่ดูไม่ทันคลิปถึกแปลกๆคลิปมันไม่ได้ถึกครับผมผมเบา <laughs> ผมเบาครับโอ้โหตีทีละสามร้อย ตอนนี้เอลสุยิ้มละ มันไม่ได้ยิ้มที่ผมออกหรอกมันยิ้มที่แบบวายตัวล้วงฉันไม่มี damage หรอก ไม่มี damage อะไรดู ออกดาบแซดให้หนูหน่อยได้ไหมพี่หมูอารัมก็เอากับเขาด้วยเหรอโอ้โห เออรู้แล้วกำลังออกเลย เห็นมันเออตายไปดิติดอาโกี่ติดเผาไปจ้า ออกแล้วจ้า ผมผมขอ damage สักชิ้นได้ไหมผมถือว่าผมกลับ เฮ้ย มับเข้าไป โอ้โห ไม่ทัน เอาฟ้า ขอนะครับขอบคุณมากครับ ไปช่วยคุณเทนปาดแล้ว เวเลตกิ้งยิง ผมช่วยเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god โยยูเนี่ยโอ้มันพลิกมาจับผมเลยเหรอ ชนะมาทางนั้นนอนไม่ได้แน่ๆ <laughs> รอผมเกิดมาแล้ววะ เอสโกอย่าปล่อยให้ late ถ้าถ้า late แล้วเดี๋ยวเล่นไม่ได้ เออต้นเกมมันมันอาจจะพอเล่นได้อยู่แต่ late game เท่านั้นแหละ แค่เคลียร์ creep ผมก็เหนื่อยแล้ว โอ้โหดูดิ ดูดิ นี่ผมเป็น jungle จริงปะเนี่ย เออมาแล้ววะดาบแซด ปิ้วปิ้ว ดูการฟัน เร็วขึ้นอีกนาครอสคุง เร็วขึ้นอีก เห็นแล้วสงสารปาดเบามากไม่ต้องไม่ต้องมาสงสารพวกแกนั่นแหละบอกให้ฉันออกแหม พอฉันออกก็มาบอกสงสารไอ้ไอ้ไอ้พวกใจร้ายพวกโรคจิต เฮ้ย งัดโยยูนะมับเข้าไปสวยไปแล้วจ้าได้มาหนึ่งคิวที่เหลือฝากด้วยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอออกแบบ อันนี้สักชิ้นหน่อยไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอ้นี่อาร์มก่อนมันเบาไปอ่ะนาครอสสายเวทเท่ากับชนะ นี่แหละป๊อกป๊อกจงสถิตที่ผมเอาจริงนะป๊อกป๊อกคงไม่ออกของอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าป่าทีมทารอนกำลังดูคลิปผมอยู่นะครับกรุณาอย่าเพิ่งกุมขมับ <laughs> เพิ่งเห็นฟอร์เรนก็ใส่เวทฮะ ถามจริงฟอร์โอ้ฟอร์เรนแอคโกนี่ <laughs> มาว่าไอเทมนำโชคการที่ออกอาโกนี่มาแบบนี้มันจะทำให้เราชนะเชื่อผมเถอะจริงผมพิสูจน์มาแล้วตีป้อมตีป้อมคุณฟอร์เรนตีป้อม สวย ไอเทมอวยชัยถูกต้องครับตอนนี้ผมภาวนาอยู่คุณไวโอเลตนะคุณไวโอเลตคุณคือความหวังของผมออกของตามปกติได้เลยครับผมจริงๆความหวังของทั้งทีมเลยเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ หรือว่าช็อตนี้ มันคือช็อตที่จริงใจกันนะ งัดโอ้ยโอ้โหงัดไม่ทัน โยยูดะโอ้เบาเกินโอเซสวย โอ้ฟอร์เรนได้ kill ด้วยเพราะอาโกนี่เน้นๆนะเมื่อกี้ ผมเห็นนะเมื่อกี้ฟอร์เรนแอบแบบจิ้มติดเผาใช่ใช่ใช่ อันเอ้ยคุณเทนยาคุณโอ้โห เล่นซะแบบ อ๋อเมื่อกี้เข้าไปแทงป้อมให้ <coughs> พลังไงไงคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใจผมทิ้งทำไม เฮ้ยเราต้องช่วยกันสิ เฮ้ยนาครอสมันฟันไวขึ้นปะเนี่ย โอ้เพราะพลังดาบแซดดูดิ ปกตินี่นาครอสเขาเข้าไปแล้วปาดไม่นาครอสมูเหมียวเข้าไปแล้วต้องคุกวงในเข้าไปแล้วก็แบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟันแบบให้เร็วกว่านี้นะคิริโตะคุงโอเค Dark Slayer กำลังจะเกิดนะผมตรงนี้ว่ายังไง ตรงนี้ว่ายังไงไอ้เหี้ยเจ้า เอ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆไม่มีเนาะโอเค Dark เกิดแล้วเอโซ โยยูดะ ซูอาเดส <laughs> เมื่อกี้หลบคองไงเออหลบคองแล้วมันไม่มีอะไรทำก็เลยเป็นอาร์เลสรอ ฟันไวจนแสบตาใช่ไหมเออนี่เป็นการแบบ nerf ฝั่งตรงข้ามทางอ้อมนะครับพอฝั่งตรงข้ามเห็นผมฟันไวปุ๊บแล้วมันแสบตาก็จะเอามือขึ้นมาบังอ่าเอามือนึงขึ้นมาบังเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นมือเดียวเฮ้ยเหมือนคิดมาแล้วอะ combo เนี้ย สวยสวย ปิ้วโยยูนะงัดซิวแล้วก็ออก ปั๊บก็ไงอ่ะเดี๋ยวแข็ง อ่ะเฮือหนีไปแล้วจ้าตัวใครตัวมันดีนะมีแข็ง แล้วก็ออกมาอาร์เลสแบบเท่ๆเอ้ยนี่ผมจะชนะจริงเหรอ <laughs> ทีมอย่างโหดเลย ทีมแบกเน้นๆน่ะโคตรอยากเห็น damage ตัวเองตอนจบเกม damage ผมจะเท่าไหร่ขี้ประติ๋วแน่เลย มาแล้ว จบกันเถอะ นาครอสไสยเวทเราจะชนะเออ เป็นยังไงล่ะ เราออกให้นายแล้วนะ เอลสุกับอาลัม เราออกให้นายแล้วคิดจะ nerf เราอย่างนั้นเหรอ นายคิดผิดคนแล้วครับ <laughs> คอใส่เวทมันเล่นได้อะเนี่ย อย่าไปหาเล่นกันนะครับ ผมเตือน ผมเตือนเผื่อแบบใครกำลังดู stream หรือว่าดูคลิปอยู่นะ ผมเตือนก่อนเลย อย่าไปหาเล่น โอ้โห แล้วเกมที่ ยี่สิบ ดาว ดาวอาถรรพ์ด้วยเมื่อกี้ ผมกล้าเล่นได้ไงวะ อ่ะกูนี่คือเครื่องราง ถูกต้อง ดูแค่รูปปก <laughs> บูชาคนนี้ เออ ดู damage ก่อน damage เท่าไหร่ <laughs> อย่างน้อย damage ฟอร์เรนมันก็น้อยกว่าผมแล้ววะ